สวัสดีครับ วันนี้มาเดินชมตลาดนัด ท่าน้ำน่านของจังหวัดน่านนะครับ ตลาดนัดจะมี สินค้ามาขายกันนะครับ มีเสื้อผ้า ของใช้ เต็มไปหมดเลยครับ
เขาก็เราไม่ได้เป็นเพื่อนกับคนที่ทำงาน
เสื้อผ้า
เราเป็นเพื่อนกับ
ตลาดนัดนี้ เขาไปจัด อยู่สิบวันติดต่อกันนะครับ แต่วันที่ สอง กันยาถึงวันที่ สิบสองกันยานะครับ จะมีของขาย จะมีสินค้ามาจำหน่ายเยอะแยะหมดเลยนะครับ ข้างทางสองฝากฝั่ง มีสินค้ามาวางขายเยอะแยะหมดเลยครับ มีสินค้า เยอะแยะครับ กระเป๋าเสื้อผ้า เครื่องประดับ ผ้า มีของกินก็เยอะแยะครับ ของฝากเยอะมากเลยของกินของใช้เนี่ยเยอะ เยอะแยะหมดเลยครับ
ไก่ครับไก่ไก่
ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ